<coughs> ก็อย่างที่เคยพูดมานะว่าทุกวันนี้วงการสงฆ์เนี่ยกำลัง top form จริงๆนะ ไม่แผ่วจริงๆ มีข่าวมาให้เห็นกันทุกวันนะ ที่มาพูดนี่ไม่ใช่ว่ามาพูดเพื่อความสนุกนะ มันก็ระเหี่ยใจอยู่เหมือนกันแหละ แต่จะทำไงได้ มันเป็นอย่างนี้นะ มันไม่ใช่แต่ทุกวันนี้ เราก็ต้องทำความเข้าใจ ว่ามันมีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล มันก็มีมาเรื่อยๆ มันก็มีมาอย่างเงี้ย มีสองฝักสองฝ่าย มีเดียรัจฉี มีลัชชี มีอลัชชี มาอย่างนี้ ตั้งแต่สมัยพุทธกาลแล้วมันก็เป็นมาอย่างเงี้ย ของโลกธรรมเป็นตามธรรม เป็นตามธรรมชาติ มันก็ถือว่าเป็นสีสันไปแล้วกัน อย่างนี้แหละมันถึงจะมีสีสัน แหม อะไรมันจะดีไปซะหมด เลวก็ไม่ได้เลวไปซะหมด เอาอย่างเงี้ย เอาคละเคล้ากันไป <coughs> มันก็มีข่าวมาใหม่อีกแล้ว มีข่าวมาปุ๊บก็จบข่าวปั๊บเร็วเร็วเหมือนกัน ก็โอเคดี มีสองคนผัวเมีย เขาไปแจ้งความกับตำรวจ ข้อหาถูก หรือว่าถูกหลอก แม่ของเขา ทางแม่ของเขาน่ะนะ ไปบอกว่าถูกหลอก เอาเงินไปลงทุนอะไรสักอย่างเนี่ย จากสำนักสงฆ์หรือสำนักปฏิบัติธรรม จำชื่อไม่ได้ ทำอะไรสักอย่างนี่แหละ ทำอะไรสักอย่างเนี่ยนะ ที่มีพฤติกรรมสอนให้คนเสพกามนะ แต่ก็ต้องเป็นคู่กันนะ เป็นผัวเมียกันนะ อยากเสพกามก็เสพกันอะไรอย่างเงี้ยนะ ถ้าย้อนกลับไปประมาณ 3 ถึง 4 ปี หรือ 5 ปีแล้ว ไอ้สำนักเนี่ย มันเคยเป็นข่าวมาก่อนหน้านี้นะ ที่สอนให้โยม คุ้นๆ ไหม สอนให้โยมมุดลงไปในถังน้ำ กั้นใจมุดลงไปในถังน้ำ แล้วก็อะไร ไปเหมือนปฏิบัติ แนวทางปฏิบัติเขาอะ ไปภาวนาไปอะไร มุดกั้นใจลงไปในถังน้ำ จนกว่าจะสำเร็จ มวยผมจะเป็นก้อน อุจจาระปัสสาวะจะมีกลิ่นหอมอะไรเงี้ยน่ะ สำนักนี่แหละ สำนักเดียวกัน สอนให้คนเสพกามแล้วก็อะไรก็ พอปฏิบัติธรรมเสร็จดึกๆ มาก็เปิดเพลงเต้นกันกันนี้ ย้อนกลับไป 3-4 ปีมันมีมาก่อนแล้วนะข่าวนี้ แล้วเขาก็ปิดข่าวไปแล้วก็จัดการไปแล้ว มันก็กลับมาใหม่ มันกลับมาใหม่ <coughs> แต่กลับมาใหม่ก็ ยังไงอ่ะ อาตมาก็ไม่รู้จะว่าไงนะ มันก็ยังมีโยมไปศรัทธา มีโยมไปหลง มีโยมเข้าไปปฏิบัติธรรม เข้าไปทำบุญกับสำนักอย่างนี้ ไม่รู้ อาตมาอยากจะทำยังไงกับโยมดี อยากจะกราบโยมงามๆสักทีดิ สาธุ อาตมาขอกราบโยมงามๆสักทีเถอะ อย่างนี้เหรอ ให้โยมอ่ะ เลิกโง่สักทีเถอะโยมเอ้ย มันเห็นอยู่ขนาดนี้แล้ว เห็นอย่างนี้แล้ว แค่ไปสอนเสพกาม โยมก็ยังเข้าไป สอนให้ไปมุดถังน้ำ โยมก็ยังเข้าไป เลิกโง่ทีเถอะโยมเอ้ย อาตมาขอจะขอยังไง ขอวิงวอนหรือขอกราบหรือขอไม่รู้อ่ะ อาตมาอยากให้ตื่นกันสักทีเถอะ ชาวพุทธเราเนี่ยนะ ไม่ว่าจะอะไรก็ตาม มิจฉาทิฏฐิ เดรัจฉานวิชา ตื่นกันเถอะชาวพุทธอะนะ ไม่รู้จะทำยังไง แต่ทางคณะสงฆ์ก็จัดการไปแล้วนะ จับสึกและพระรูปนั้น ผู้เป็นอาจารย์ ผู้นำพานักปฏิบัตินะ ก็จับสึกไปแล้ว ดำเนินการเรียบร้อย ตามขั้นตอนว่ากันต่อไป แต่ก็ดี ปิดเร็วๆดี ไม่ต้องยืดเยื้อ เพราะมันมีมาทีแล้ว ข่าวอย่างนี้ แล้วมันก็ยังโผล่มาอีก มันโผล่มาอีก โยมก็มีหลงเข้าไปอีก โอ้โห ทำไมมันโง่ มันเขลากันอย่างนี้นะ เวลาอาตมาบอกว่ามันโง่จังเลย มันอันนี้จังเลย ก็หาว่าอาตมาไปว่าแต่เขา ไปนี่แต่เขา ไปด้อยค่าแต่เขา เอ้า ก็มันโง่เลยโยมว่ามันโง่ไหมล่ะ ถ้าคนมันโง่อย่างนั้น กูจะไปบอกว่าโยมฉลาดจังเลย โยมเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะโยมนะ อย่างนั้นเหรอ มึงโง่ มึงจะไปให้กูบอกว่ามึงฉลาดได้ยังไงล่ะ ถ้าว่าคนฉลาด คนปัญญาดี แล้วไปบอกเขาโง่ อย่างนี้มันก็ผิดอีกแล้ว มันก็ต้องว่าไปตามเนื้อผ้า คนที่เขารู้แจ้งเห็นจริง ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ผู้มีสติปัญญาดี มีความฉลาด รู้จักพัฒนาตนเอง พัฒนาจิตใจ แล้วก็ชมเชย นี่ อย่างนี้เขา อย่างนี้เขาดี ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะ ถ้ามันโง่แล้วก็จะมาว่า อาตมาไปว่าเขา เอ้า คนโง่แล้วมึงจะไปให้กูชมว่าฉลาดอย่างนั้นเหรอ ก็เหมือนกับอะไรนะ มีพระรูปหนึ่งไปยืนเถียงกับรปภ.อะไรนะ อยู่หน้าช่อง 3อะนะ แล้วก็จะไป รวมคน ก่อม็อบ ไปรวมคน ไปรวมผู้ศรัทธา รวบรวมพลอะนะ เพื่อจะไปอะไรของเขา อาตมาก็ โอ้ เห็นแล้วนะ แล้วมันก็ยังมีโยมบางพวกเนี่ย ที่จะไปรวมพลกับท่านอีกนะ โอ้ย โยม แค่นี้โยมก็ดูไม่ออกอะไรกันเลยเหรอโยม พออาตมาว่าโง่ อาตมาว่าบัวใต้ตม ก็หาว่าอาตมาไปเหยียดไปอะไร กูไม่ได้เหยียด กูก็ว่าไปตามเนื้อผ้า คนโง่กูจะไปบอกว่ามันฉลาดได้ยังไงล่ะ เขาเข้าใจหน่อยดิ มองไม่ออกกันเลยเหรอ แล้วจะไปร่วมกับท่าน แล้วจะไปร่วมชุมนุม โยมมองไม่ออกเลยเหรอ อะไรคือการปกป้องพระพุทธศาสนา อะไรคือการทำลายพระพุทธศาสนา แค่นี้โยมยังมอง ยังดูกันไม่ออกเลยเหรอ ว่าพระเป็นยังไงอะไรยังไง โอ้ อย่าไปเลย ไปมันเป็นการวิจารณ์ตัวเอง เขาจะมองพวกโยมๆ ที่ว่าไปร่วมกันชุมนุมอะไร เขาจะมองเป็นตัวตลกเอา เขาจะขำอ่ะ ขำกับผู้ซึ่งไร้ปัญญาน่ะ ซึ่งมองไม่ออกกันเลยเหรอว่าอะไรดีอะ ว่าอะไร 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 จะพูดยังไงอะ ว่าอะไรสว่าง ว่าอะไรมืด เว้ย อยากให้ตื่นนะทีเออโยมเอ้ย ยังมีคนไปเคารพไปศรัทธานะ แล้วก็บอกแล้วนะ พระที่พูดคำว่าไอ้เนี่ย นะครับ นะครับ นะ นะฮะ นะฮะ นะครับ นะครับ ครับ ผมมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ นะฮะ นะฮะ นะครับ อย่างนี้อาตมาไม่บอกเลย แค่คำพูดแค่นี้อาตมามันก็มองไปถึงภูมิ สำเนียงส่อภาษา กิริยาส่อสกุล มันก็มองไปถึงภูมิอรรถ ภูมิธรรม ภูมิจิต ภูมิอันนี้แหละ พระเขาไม่มีมาพูดมาครับ มาฮะ มาฮึอะไรกันหรอก มาจ้ามาแจ๊ะอะไรกันหรอกนะ ครับ เพิ่มเนี่ย เอาไปพูดกับพระ เคยทำคลิปมา ไปหาดู แค่คำพูดยังใช้ศัพท์ไม่เป็นเลย ใช้คำว่าอาตมายังไม่เป็นเลย ผมอยู่นี่นะครับ นะครับ นะ ทุกคน นะ นะครับ นะฮะ นะฮะ อาตมาไม่มองไปเป็นพระ สึกออกมา สึกออกมาเป็นอันนี้ก็ได้ มันเป็นสายผ้าเหลืองนะ มันเหมือนไปยิ่งไปทำลายอ่ะ ไปยืนอันนี้กับรปภ. ยืนเถียงกับรปภ. ตัวนี้คือไม่อยากจะมาตำหนิอะไรท่านหรอกนะ ก็ขอแสดงความคิดเห็นด้วยความเคารพนะ ท่านพระครู ดูในขนาดพระครูนะ <coughs> แล้วไปยืนเถียงกับรปภ. ไปบอกให้เขาเนี่ยเคารพกันบ้างสิ เคารพนะ ท่านก็ต้องเคารพคนอื่น ท่านต้องรู้จักเคารพคนอื่นก่อนนะ ก่อนที่จะให้คนอื่นมาเคารพท่านนะ ท่านยังไม่เคารพในพื้นที่อะไรของเขาเลย ยังไม่รู้จักมารยาท ยังไม่รู้จักให้ความเคารพคนอื่น แล้วจะให้คนอื่นมาเคารพตน ท่าน คนเขาจะเคารพ คนเขาจะศรัทธา ไม่ต้องบอกให้เขามาเคารพ มาให้เขาศรัทธาหรอก ไม่ต้องบอกเขาหรอก โยมเขาดูออก เขาก็น่าจะมีผู้ที่บัวพ้นน้ำมีอยู่เยอะนะ กับผมทำคลิปเหมือนกัน เนี่ยใช้คำว่ากับผมเนี่ยใช้คำพูดกับพระ กับผมทำคลิปเหมือนกัน มันก็มีบัวใต้ตมมาแวบๆมาเหมือนกันก็มี แต่มันก็มีน้อยมาก แต่ส่วนมากก็มีเป็นผู้มีปัญญาทั้งนั้นแหละชาวพุทธ <coughs> มีผู้ที่อยากดักดาน เป็นบัวใต้ตม เป็นอาหารเต่าและปลา มันก็มีน้อย อยากให้โยมพ้นจากบัวเหล่านี้ซะ บัวใต้ตมเนี่ย มันพ้นตมขึ้นมา ให้มันพ้นตมขึ้นมาก็ยังดี ขอแค่มันยังไม่พ้นน้ำขึ้นมา แต่มันยังอยู่ในน้ำอยู่ มันก็รอวันที่จะพ้นน้ำ มันก็ยังดี แต่อย่าไปอยู่ถึงขนาดใต้ตมเลยนะ หมอให้เขา ท่านยังไม่เคารพสิทธิ์คนอื่นเลย ท่านก็ต้องรู้จัก รู้หน้าที่เขา หน้าที่เขาคืออะไร อะไรยังไง หน้าที่พระมีอะไร ท่านยังไม่รู้จักหน้าที่ของท่านเลยนะ รปภ. เขาทำตามหน้าที่เขานั่นน่ะ โยม การวางตัวมันไม่สมกับเป็นสมณะศากยบุตรอะ จะให้เขาเคารพ โอ้ นะ <coughs> อันนี้อาตมาก็ไม่ได้จะไปมีปัญหาอะไรกับท่านนะ ท่านพระผู้ใหญ่ ท่านโด่งดังมาตั้งนานแล้วนะ อาตมาก็แค่เป็นห่วงท่าน ปวดหัวก็กินยา หนาวก็ห่มผ้า หิวก็ฉันมาม่า มีวิตามิน B5 ฉันเข้าท่า ขยันเข้าสวด เป็นห่วงสุขภาพท่านเฉยๆ อยากให้ท่านพักผ่อนเยอะๆ นะท่านนะ เรามีกิจธุระ ที่สงฆ์พึงกระทำอะไรในวัดในวานะ ทำอยู่ในวัดในวาเรานั่นแหละ พระดีๆ เขาไม่มาเดือดร้อนหรอก ถ้าเป็นพระดีนะ เขาตำหนิ เขาว่ากล่าว เขามีประเด็น แต่กับพระที่ ใช้คำว่าอาจจะเป็นพระที่ไม่ดีอะไรเงี้ย พระที่อาจจะทำนอกกรอบอะไรเงี้ย เขาก็ว่าพระเหล่านั้น ถ้าเราดีเราจะไปเดือดร้อนทำไมเรา คนดีๆ หรือพระดีๆ ถ้าท่านไม่เดือดร้อนหรอก นะ มันเป็นการปกป้องด้วยซ้ำไป เนื้อร้ายก็ตัดทิ้งไป เอาเหลือๆ ไว้แต่เนื้อดีๆ ตัวเองก็ไม่ได้บอกว่าตัวเองเป็นเนื้อดี ก็บอกแล้ว ไม่ใช่พระดีด้วย พระปากหมาๆ อย่างนี้มันจะไปดีอะไร นะ ตำหนิติเตือนสงฆ์กันเอง ว่ากล่าวติเตือนสงฆ์กันเอง แล้วก็อยากจะพูดให้โยมได้ตื่นมามีปัญญาด้วยนะ แค่นี้แหละนะ ฟังเอา สุสสูสัง นวเต ปัญญัง ฟังให้ดีย่อมเกิดปัญญา ขอเจริญพร